สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ ปีฉลูนะคะและให้กับพี่น้องนักษัตรปีวอกค่ะ ในรายหนึ่งไตรมาสนะคะ ครอบคลุมสามเดือนค่ะพี่น้องค่ะมกราคมพามีนานะคะสามเดือนนี้ระมัดระวังสามเดือนนะคะหนึ่งไตรมาสนะคะ พี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางนะคะเหมือนกับคลิปอื่นๆนั่นเองค่ะพี่น้องปีวอกนะคะ ก็คือการงานการเงินนะคะ ความรักครอบครัวเรื่องของสุขภาพนะคะ หรือเรื่องอื่นๆนั่นเอง แล้วแต่ไพ่เขาชี้มานะคะ พี่น้องค่ะนะ ฉะนั้นแล้วพี่น้องปีวอกนะคะ ก็จะต้องเตรียมการเนาะจะขึ้นปีใหม่แล้วนะคะ ในสามเดือนนั้นเนี่ยเราจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไร และเรามีการตั้งเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เอาละเรามาดูพื้นดวงกันนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าพี่น้องปีวอกนั้นเกิดธาตุเหล็กนะคะ พี่น้องค่ะนะ ธาตุเหล็ก <laughs> ธาตุเหล็กก็คือแข็งแข็งฮ่าว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาบอกว่า เออเป็นคนที่ เดือดร้อนอะ เดือดร้อนร้อนใจ เรื่องของการเงินอยู่สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า พื้นดวงของแต่ละปีเกิดนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่เหมือนกันนะคะ พี่น้องค่ะนะ ป้าหมอก็เกิดปีวอก และป้าหมอก็เดือดร้อนในเรื่องของการเงินมาตลอดเหมือนกันนะคะ พี่น้อง อันนี้ถามว่าเราดูพื้นดวงเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้ปรับแก้ไขฝืนดวงนะคะ อย่างนี้ก็บอกว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตลอด ร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินตลอดนั่นเอง ไม่ว่าจะมีมีหรือไม่มีก็คือเป็นอันว่าคนปีวอกเนี่ย ร้อนใจนะ และเป็นคนขยัน ฉลาด มีสติปัญญา มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถลกขนองก็คือเกิดปีวอกนั่นเอง และก็เป็นคนที่เข้ากับเพื่อนฝูงได้ง่าย มีมนุษยสัมพันธ์ พูดจาอ่อนหวานนะคะพี่น้องค่ะนะ แต่คนปีลิง จริงๆแล้วเนี่ยคนปีลิงนะคือปีวอกเนี่ยเขาบอกว่า โดยธรรมชาตินะชอบอยู่ กับเอ่อเป็นที่ ไม่ชอบเดินทาง แต่ ในเป็นที่น่ะอยู่นิ่งไม่ได้นะคะ ก็คืออยู่จับเจ้าไม่ได้ก็คือบุคลิกภาพของคนที่เกิดปีลิงนั่นเองนะคะและก็เป็นคนที่ชอบอ่าเขาเรียกว่าชอบอาสา มีจิตอาสาชอบช่วยเหลือผู้คนนะ นี่นะและจนทำให้ตัวเองเดือดร้อน นี่ก็คือคนที่เกิดปีวอกนะคะ และก็ข้อดีนะ ข้อดีก็คือหมายความว่าเป็นคนที่ ทำกิจทำการนะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์แน่มีพรสวรรค์นะคนเกิดปีลิงว่าอย่างนั้นนะคะ และก็สุดท้ายเขาบอกว่าคนที่เกิดปีลิงนั้น หรือปีวอกนั้นนะคะ จะ มั่งคั่งร่ำรวยตอน อายุเยอะ <laughs> ป้าหมอห้าสิบอัพอัพแล้วเนี่ยยังเลย <laughs> ไม่รู้ตอนไหนสงสัยสักแปดสิบมั้งคะพี่น้องปีวอก <laughs> ไม่เป็นไรค่ะอ่ะมั่งคั่งร่ำรวยตอนที่อายุเยอะๆก็ไม่เป็นไรค่ะดีกว่าที่ลำบากตอนแก่นะคะพี่น้องปีวอกค่ะค่ะแล้วก็อาชีพที่ทำได้ดีก็คืออาชีพรับราชการนะคะพี่น้องรับราชการนั้นบอกว่าทำได้ดีนะคะและก็ อาชีพทำสวนทำนาทำไร่ สวน เกษตรนะคะผสมผสานแล้วก็ค้าขายก็พอทำได้แต่ไม่ถึงกับว่าจะดีมากมายคือพี่น้องปีวอกนะคะค่ะมาดูจับนะขออนุญาตจับไพ่แทนนะปีวอกนะต้องแม่นนะเออนะคะพี่น้องคะจำนวนสิบใบดูกันค่ะ ดูกันนะคะสิบใบสามสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ แปด เก้าแล้วก็สิบค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เดี๋ยวป้าหมอจะวางตำแหน่งให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าไพ่นั้นเนี่ยขึ้นไพ่อะไรบ้างนะ อ่าวางตำแหน่งสามสามนะคะพี่น้องอ่าและก็ เอ่อสามสามแล้วก็ หนึ่งนะคะเป็นไพ่สรุปนะคะ และเราดูว่าในช่วงสามเดือนนั้นน่ะพี่น้องอ่ะจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะพี่น้องปีวอกนะคะพี่น้องค่ะ อ่า ก็ เอาละค่ะพี่น้องค่ะไพ่ใบแรกเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเลย The Lover ค่ะพี่น้องค่ะนะ The Lover ใบที่สองมาและแปดดาบนะคะพี่น้องปีวอกนะ ใบที่สามนะเด็กถือเหรียญ ใบที่สี่นะคะดาบสวมมงกุฎใบที่ห้าก็จะเป็นอัศวิน ไม้เท้าใบที่ หกก็จะเป็น Wheel of Fortune นะคะใบที่ เจ็ดก็จะเป็นห้าดาบใบที่ แปดก็จะเป็นสี่ดาบใบที่เก้าสองเหรียญและก็ใบที่สิบก็จะเป็นเจ็ดไม้เท้าพี่น้องปีวอกนั้นรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะต้องมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังอยู่หลายเรื่องอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะ เรามาดูว่าไพ่ตัวตนใบแรกนั้นเนี่ยขึ้น The Lover The Lover นั้นพี่น้องค่ะนะณตอนนี้เราต้องระมัดระวังเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องของบริวารทำให้เดือดร้อนนะคะ เรื่องของสุขภาพนะ มีความรู้สึกว่าถ้ามีโรคประจำตัว โรคเก่าก็จะกำเริบให้กับพี่น้อง ปีวอกละค่ะนะฉะนั้นแล้วพี่น้องปีวอกตอนนี้ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ระมัดระวังนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะได้ไม่พาไปด้วยนะของแบบนี้นะจะได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองค่ะ อ่าสำหรับ The Lover นั้นเนี่ยที่ผ่านมาก็คือมีปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์บุตรบริวารนะทำให้เดือดร้อนหรืออย่างไรด้วยนะคะอ่านี้สำหรับ The Lover นะคะส่วน ใบที่สองขึ้นแปดดาบนั้นเนี่ยอึดอัดนะณตอนนี้หาทางออกไม่ได้ในบางครั้งพี่น้องปีวอกก็หาความทุกข์ใส่ตนเองหาความเดือดร้อนใส่ตนเองเนื่องจากว่าเป็นส่วนที่บริวารนำความเดือดร้อนมาให้กับเรานะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราก็ต้องแกะที่ตัวเองนะคะพี่น้องปีวอกนะแกะดาบด้วยตนเองค่ะแกะดาบด้วยตนเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะนะสำหรับแปดดาบนะและก็ ในส่วนของแปดดาบก็ยังทำนายไปในลักษณะของเรื่องสุขภาพด้วยพี่น้องปีวอกบางท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะ ผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นบาดแผลอย่างนี้ได้ด้วยเลยนะส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต้นปีเลยคือเดือนมกราคมให้ระมัดระวังนะใครที่ยังตอนนี้ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่มีความก็เรียกว่าขัดแย้งกันกับคนรักเนี่ยมีโอกาสที่จะ จบนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนใบที่สามดีค่ะ ในเรื่องการเงินนั้นถ้าสมมติว่าคิดที่จะ ลงทุนทำอะไรเขาบอกว่าจะมีเม็ดเงินเข้ามา ได้กำไรนะคะพี่น้องค่ะนะอ่ามีเม็ดเงินเข้ามาลงทุนแล้วเป็นเงินเข้ามาไม่ทิ้งเปล่าฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้อง เอ่อปีวอกสามารถที่จะลงทุนได้เงินต่อเงินได้เขาเรียกว่าหน้าเลือดนะพี่น้องปีวอกเริ่มหน้าเลือดเกี่ยวกับเริ่มที่จะเค็มเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนื่องจากว่าเรามีประสบการณ์ในเรื่องของการเงินเนี่ยมาเยอะเจ็บมาเยอะคือเรื่องของการเงินสำหรับคนปีวอกนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใน เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พี่น้อง ปีวอกเรื่องการเงินโอเคค่ะแถมยังมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะค่ะ และที่ผ่านมานะดาบสมมงกุฎนะความหมายก็คือ ในปัญหาต่างๆนั้นเนี่ยพี่น้องปีวอกนั้นเนี่ย ได้รับการแก้ไขมาแล้ว นะหลายๆเรื่องแล้วแล้วก็สำเร็จมาแล้วชนะเห็นไหมคะอ่าคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วฉะนั้นพี่น้องก็ไม่ต้องกังวลนะคะดาบสมมงกุฎก็คือเราจะจัดการปัญหาต่างๆได้ แน่นอนนะคะอย่างเนี้ยและก็ไม่อยู่กับที่ปีวอกเนาะจริงๆอ่ะเป็นคนที่ดวงอ่ะอยู่กับที่ไม่ชอบไปไหนแต่ด้วยเหตุว่าเราต้องทำงานที่จะต้องติดต่อประสานงานนะคะ อ่าติดต่อลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายหรืออย่างไรเนี่ยแก้ปัญหา เราก็จะไปโน่นไปนี่ไปนั่นอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือพี่น้องปีวอกนะคะ และ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสามเดือนแรกนั้นพี่น้องอ่ะพลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะมีโชคมีลาภเข้ามา มีในลักษณะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องนะ ส่วนกิจการการงานก็ตั้งดีขึ้นสำหรับพี่น้องปีวอกนะคะแต่เน้นว่าไม่ได้อยู่กับที่นะคะพี่น้องนะเน้นว่าไม่ได้อยู่กับที่นะคะอ่าเอาเป็นแบบนั้นกัน ส่วนไพ่ในตำแหน่งที่เจ็ดอันนี้ห้าดาบก็คือให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของบริวารจริงๆด้วยนะคะบริวารคนรักทำให้เดือดร้อนนะรับดาบแทนเรา เออรับดาบแทนเขานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานหรือเรื่องของการเงินก็แล้วแต่เรื่องของปัญหาหนี้สินก็แล้วแต่นะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นพี่น้องปีวอกต้องระมัดระวังเลยนะคะ ส่วนถ้าสมมติจะคิดจะลงทุนลงหุ้นในเดือน มีนาคม ใครที่มีแปลนว่าจะลงทุนในเดือนมีนาคมไม่ได้นะคะไม่โอเคค่ะพี่น้องนะเขาบอกว่าต้องรอนี่นอนรอคือสีดาบ ลงทุนแล้วมันก็จะไม่โอเคนะคะพี่น้องนะอ่าถ้าจะลงทุนคือมกรานี่ลงทุนได้นะมกราแล้วก็กุมภานี่ลงทุนได้สองเดือนนะคะอ่ามันก็จะเริ่มเริ่มดีก็ว่านะแต่มีนานั้นหยุดเลยนะคะทำ ทำปัจจุบันนั้นให้ดีพออ่าและก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะเห็นไหมหมุนเงินนะมีเงินเข้ามาแต่ว่าอันธพาลหายไปด้วยเหตุที่เกิดจาก ส่วนของบริวารเป็นหลักนะคะพี่น้องจ๋านะฉะนั้นพี่น้องปีวอกต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วน ให้สรุปพี่น้องยังจะต้องลุยยังจะยังจะต้องอดทนยังจะต้องทำงานที่หนักๆนะคะพี่น้องขานะแต่เจ็ดดาบนั้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นดวงของคนปีวอกอยู่แล้วก็คือหมายความว่าจะต้องรับผิดชอบจะต้องหากินจะต้องขยันจะต้องไม่อยู่กับที่นี่ ก็คือถึงจะได้เงินเข้ามานะคะพี่น้องปีวอกนะอ่าแต่คิดว่าไม่เหลือบักกว่าแรงพี่น้องปีวอกค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นป้าหมออวยพรให้พี่น้องปีวอกโชคดีปีใหม่นะคะเฮงเฮงรวยรวยโชคลาภทวีคูณค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ